การให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตก็คือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ซึ่งเป็นคุณสมบัติของโสดาบันที่ตรัสไว้กับช่างไม้ ว่าการให้ทานแบบเนี้ยเธอคือโสดาบันนะ บอกกับช่างไม้ว่าถ้าเธอเนี่ยเป็นผู้มีความมั่นคงอย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่เป็นมลทินมีจาคะปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่ม เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน พระศาสดาบอกเธอเป็นโสดาบัน นะ เนี่ยโยมคุณธรรมโสดาบันง่ายๆอยู่ครองเรือนเนี่ยก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชเป็นภิกขุ เราเป็นฆราวาสอยู่ครองเรือนเราก็เป็นโสดาบันได้ ประโยชน์ของโสดาบันคืออะไรไม่ต้องไปเกิดใน อบายทุกขติวินิบาตนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปิดจบหมดเลย